หลักกรรมสี่อย่างที่พระโสดาบันจะต้องละได้คืออะไร 1. กรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาล 2. กรรมไม่ได้เกิดจากตนเองบันดาล 3. กรรมไม่ได้เกิดจากทั้งตนเองและผู้อื่น 4. กรรมไม่ได้เกิดขึ้นมาเองลอยๆโดยปราศจากสาเหตุแล้วกรรมเกิดจากอะไรตอบได้ไหมกรรมเกิดจากอะไรชาวพุทธทั้งหลายนะอ่าระตถาคตบอกว่ากรรมเกิดจากผัสสะ สัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายจิตนี่แหละผู้ใดกล่าวอย่างนี้ชื่อว่ากล่าวตรงตามที่เรากล่าวไม่เป็นการกล่าวตู่เราด้วยคําที่ไม่จริงสมณพราม์และผู้รู้ใดๆที่กล่าวตามก็จะไม่พลอยเป็นผู้ที่ควรถูกตําหนิไปด้วยใครพูดอย่างนี้ตามพระตถาคตก็จะไม่ถูกตาําหนิเพราะชื่อว่ากล่าวตรงตามที่พระตถาคตกล่าวถอยรถไปทับลูกสุนัขตายไม่ได้เจตนาในบาปไหม เป็นกรรมไหมบ้างก็ว่าเป็นบ้างก็ว่าไม่เป็นตกลงแล้วเป็นหรือไม่เป็นกันแน่นะเป็นไหมเป็นเหรออ่าเป็นแต่เล็กน้อยเพราะเหตุอะไรเพราะไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนาไม่ใช่ <c oughs> ไปดูกรรมคืออะไรเรื่องควรรู้เกี่ยวกับเรื่องกรรมหกอย่างรัตถาคตตัดไว้อันดับแรกต้องรู้ว่ากรรมคืออะไร ทิศสื่อทั้งหลายเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมเพราะว่าบุคคลเจตนาแล้วย่อมกระทำซึ่งกรรมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจโยมไม่มีเจตนาเป็นกรรมไหมไม่เป็นกรรมไม่เจตนาโยมลองไปสกแกนดูจะไม่เคยพัตถานกไม่เคยพูดเรื่องกรรมไม่เจตนาไม่มีเพราะพระองค์ตรัสว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมและเหตุเกิดของกรรมก็คือตัวนี้นะนี่ฐานะสัมภาวะแปลว่าเหตุเป็นแดงเกิด ก็คือภาษาเหมือนกับพระสูตรเมื่อกี้ไหมเหมือนกันคาตถาคตจะสอดรับกันไม่มีการขัดแย้งกันทั้งสิ้นเพราะนั้นถ้าเป็นคาพระศาสดาจะขัดแย้งกันไม่ได้จะสอดรับกันทั้งหมดและแก้กรรมได้ไหมตกลงแก้กรรมได้ไหมนะได้บางก็บอกไม่ได้อ่าไปดูพระสูตรนี้กรรมแก้ได้ไหมอริยอัฏฐานคิกรมัชนี้นั่นเอง เป็นกรรมมันิโรธคามิน,นีปฏิปทาปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เลยแห่งกรรมนี่ยกรรมแก้ได้ด้วยมักมีองค์แปดวิธีเดียวโยมจะไปบางสกุลเป็นบางสกุลตายนอนในโรงผ้าขาวคุมรถน้ำมนต์ไม่มีทางแก้ได้กลับมากรรมยังเหมือนเดิมนะนั่งรถไปสกายเลยไปนั่งแก้กรรมกลับมากรรมเหมือนเดิมตกลงแล้วไปเสียเปล่า เสยเปลืองน้ํามันเปลืองเงินใช่ไหมเพราะอยู่บ้านนั่งเจริญอนาปารู้ลมเข้าลมออก,ม,กมักมีองค์แปดรักษาสินให้ดีนั่งสมาธิสําเร็จประโยชน์แล้วและนี่คือคําของศาสดา,า,าของเรานะดังนั้นมันท้าทายความเชื่อเรานะับปัจจุบันเนี่ยเยอะมากนะโยนะเพราะเราไม่ได้ศึกษาพุทธวจนะดังนั้นพุทธวจนะคำที่ออกจากปากพระศาสดา,าของเราโดยตรง ไม่ใช่เรื่องว่าเรื่องยากหรือเรื่องง่ายมันคือเรื่องความจริงที่เราชาวพุทธต้องรู้จะได้ปฏิบัติถูกต้องมาดูว่าอริยะคือประเสริฐอัฏฐังก็คือแปดคือค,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 คิกมะมก,ก็คือขนทางนะท่านแปดประการอันประเสริฐนี้นั่นเองเป็นกรรมะคือกรรมนิโรธคือดับคาเมริปฏิปทาปฏิปทาให้ถึงความนิโรธดับแห่งกรรมะกรรมตรงๆเลย ข้อปฏิบัติแปดข้อนี้คืออะไรสองข้อแรกสงเคราะห์ในส่วนของปัญญาสามข้อกลางสงเคราะห์ในส่วนของศีลสามข้อท้ายสงเคราะห์ในส่วนของสมาธินั่นคือปัญญาศีลสมาธินั่นเองถ้าพราะองค์กัดเหลือสามจะพูดศีลสมาธิปัญญาเอาศีลขึ้นก่อนถ้าพูดย่อมักแปดเหลือสองจะพูดสมาธิขึ้นก่อนคือสมถะกับวิปัสสนานะไม่พูดเรื่องศีล เพราะขนาดที่สมาธิสมบูรณ์สิ่งครบแล้วนะกายวาจาไม่ผิดอะไรขนาที่โยมนั่งสมาธิกายวาจาบริสุทธิ์มรรคแปดสมบูรณ์นี้เป็นวิธีแก้กรรมที่ถูกต้องวิธีเดียวไม่มีวิธีอื่นนะมีพระสอนเยอะไหมนเนี่ยน้อยนะเรียกโยมมาแก้กรรมบอกโยมต้องปฏิบัติมรรคมีองค์แปดหาไม่เคยเจอตกลงแล้วคนอื่นแก้กรรมให้โยมได้ไหมไม่ได้ โยมต้องกลับมาแก้เองด้วยการฝึกกายอย่างนี้วาจาอย่างนี้ใจอย่างนี้ใช่ไหมเห็นการเกิดดับคือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะคือทิ้งความคิดอกุศลสามอย่างการพยาบาทเปลี่ยนเบียนสัมมาวาจาก,ก็คือการไม่พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจอ้สอส่อเสียดสี่อย่างสัมมากรรมตะคือศีลห้าสามข้อแรกไม่ฆ่าสัตว์ไม่รักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกรรมสัมมาชีวะคือการเลี้ยงชีวิตที่ไม่ประกอบด้วยการเบียดเบียน สัมมาวายามะก็คือการละอกุศลอกุศลที่ยังไม่เกิดอย่างให้เกิดขึ้นความเพียรสี่อย่างอากุศลที่เกิดขึ้นแล้วต้องละไปกุศลที่ยังไม่เกิดสร้างให้เกิดขึ้นกุศลที่เกิดขึ้นแล้วประคองรักษาไว้สัมมาสติตั้งจิตไว้ในกายเวทนาจิตธรรมคือสติปัฏฐานสสัมมาสมาธิก็คือการเข้า ปตมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตชฌานสี่ฌานนี้คือสัมมาสมาธิในมรรคมีองคแปดตกลงแล้วแปดข้อนี้ใครทําให้เราได้ไหมไม่ได้นะต้องทําเองเนาะตกลงแล้วกรรมเราต้องแก้กันเองนะอ่าก็คือฝึกกายวาจาจิตของเรานั่นเอง